อาหารเช้ากันก่อนที่จะแข่ง นะครับ น่ารักน่ารักกินผัดกะเพราตอนนี้อยู่ในขั้นตอนลงทะเบียนนะครับ ยินยอมตาย ตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่อาไทยน้องๆ
อืม อ่ะน้องยิ้มหน่อยครับ น้องยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มนะ
น้องมีแฟนยังครับ น้องมีแฟนยังครับ มีแล้วว้า
โอ้มีแล้วตายห่าหมดพี่ก็มีเมียแล้ว ตายห่า
Not just straight penalty
โอ้ตอนนี้นะครับ เตรียมออกตัวแล้วนะครับ
because your penalty is thirty burpee.
เห็นเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก
ไม่มีเลยครับ
เมฆแบบว่าห่างกันมากเลย ไม่มี
อนุชิตยิ้มหน่อย
เร็วใกล้แล้ว
โอ้ยไปไกลยังวะ ทองครับ
มีไปอีกสิบฐานก็ได้แบบเนี้ย
นี่
อย่าอย่าปีนนะพูดดิ
แหม โอ้โห ดูเท่ที่หาย
ว้า ตอนนี้ผ่านมาห้าโลแล้วนะครับ สบายสบาย คนนู้นชิวจัด แต่แล้วแต่แต่จริง รองเท้าใหม่ซะด้วย
หนักกำลังจะกระโดดทักแล้วรองเท้าสวย
เออถ้าเกิดโดนไปแปะแน่ๆ ไม่ถึงหรอกอู้ เรียบร้อย เละอ๋อโอเค ประเดิมมีแต่คนรองเท้าใหม่แล้วรอบเนี้ย โอ้ยไปตัดต่อหน่อยเยี่ยว
เออเออโอ้ยเลย
แหมนี่จะถ่ายเต็มชั่วโมงไง
เออเออเออเฮ้ยคุณมันตัวตึงบ่อทองนะมาเร็ว มาเนี่ยครับตัวตึงบ่อทอง โอเคโอเค
พูดอะไรเกรงใจกล้ามผม
สวยยิ้มหวานหน่อยดิ
ไปครับอ๋อ ทบหนึ่ง
เฮ้ย รอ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 
เออเออ รอดอไปไป
ไปไป
ระวังตูดห้ามโดง
ไปไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ
ไป เออ เฮ้ย
ย
โคตรชิว แบกไปด้วยรับโทรศัพท์ไปด้วย อย่างจ้าบ โอ้ย สบาย จู้ ชิวชิว โอ้ ตายแน่ๆเรากำลังจะไปเข้าฐานกันเห็นฐานแวบๆนะครับไม่เห็นมีใครปีนอะไรเลยนะครับเห็นมีแต่คนเบอร์พี่ งานเข้าแล้วกู หน้ากล้ามบ่อทอง ไม่ต้องหัวเราะเดินไปเลย โอ้โหทำไมฟิตจังอะครับนี่ทางนี้หน่อย อาหารไปทางโน้นบ้าง หันผิดข้างแล้วต้องหันทางหน้า
ปีนนี่วิ่งมาแล้วเหยียบตรงนั้นนะเออตรงนั้นมีรอยไม้ ไปไปอ่า โอเคโอเคหันมายิ้มหน่อย เอออย่าหงายท้องลงมานะโน่นโน่นกล้องอยู่โน่น แหมแอคชิบหาย โอ้โห
ไป ใกล้แล้วไป หน่อยเดียวสู้ตาย โอ้ยโคตรโหดเลย สู้ตายครับสู้ตายครับสู้ตายครับโอ้ โอ้โห โอ้
โอ้โหยากกันเว้ย
ยากดิจะเหลือ ผมไม่สู้เลยเนี่ย
สนุกแดดนะ เร็วเร็วคนมาคนมาเร็วเร็วเร็ว คนมา
แล้วโค้ชเจขึ้นไปแล้วโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โหโค้ชเจขึ้นไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหแอคชิบหาย
โคตรเป๊ะ
โอ้โห ไม่วิ่งด้วยยังเหนื่อยเลยเนี่ย สิบโลพาผมเดินยาวเลยเนี่ย
ขอเหยียบแฟนนะ
อันนี้สบายครับได้เลย
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบโค้ชเจแหมแอคชิบหาย
ทำทำไมล่ะเอาอันนี้ก็ได้
อ่าบิงมาแล้วบิงบิงมาดูแล้วแหม แหมท่าประจำ
ขอโทษนะ ไม่ได้ก็ไม่ทำอ่ะ
น้องเขาขึ้นยังไงวะ
เออแหละ เออโค้งมาดิ แล้วก็โค้งมาแล้วก็เอาหน้าปักดินลงมาเลย นี่กล้องกล้องก็ถ่ายแล้วกล้องก็ถ่ายแล้วไม่แอคหน่อยอ่ะ
แอคท่าทุเรศมากเลย
โอ้โหหวานเจี๊ยบอันเนี้ย
โคตรย้อนอ่ะ ไป ให้เขาไปก่อน
อ่ะไม่ไม่โพสแอคถ่ายรูปอ่ะ
นะครับสิบแปดโลแล้วนะครับจากยี่สิบเอ็ดโล เวลาขึ้นเนินตะคริวกินน่องครับ เวลาลงเนินเจ็บเข่าขวา
ไม่เป็นไร แม้รักจะจากไป
เฮียบอลถ้าเกิดเขามาคนเดียวป่านนี้เขาเข้าไปสองชั่วโมงแล้ว
ที่สลาย
โอ้นี่ไลฟ์สดด้วยเหรอ
เออ
ไลฟ์สดแบกด้วย
ไหลสดแบกเลยครับไปคู่เลยครับ
ตายห่า
แบกกับแป๋งกันเบาๆ อ้าว เจอเจอแป๋งก่อน ทาคุมิเซ็นมาแล้ว อ้าวแบกเลยครับพี่
ไปเลยไม่เป็นไรเฮียไปก่อนเลยผมแบกเองได้
เอ้ย โอ้ย แบกสองแป๋งเลยได้ป่ะแม่
โอ้ย โอ้ยตะคริวแดกน่อง
เฮ้ย เร็วเร็ว ดึงแรงแรงดึงแรงแรง
เออ
เออ โอเคไปลากกลับด้วย
ก็จะรู้ว่าจะลากกลับแล้วจะดึงมาทำไมวะเนี่ย
บนบนอีกบนอีก เออไป
มาพี่ถ่ายรูปไปหน่อย
โอ้โหดูสภาพอนุชิตเถอะเอ้ย เอายังอะกล้อง
เอาแล้วป่ะ ไปแล้วครับ อ่า เฮียบอลปั๊ม ปั๊มดาวนะครับ ปั๊มเชล
โอ้โห สควอตโชว์ก่อนครับ
อ๋อไป เก่งเกินเก่งเกินไปยี่สิบครั้งรออยู่
ไปเดี๋ยวดิโอ้โหกว่าจะแต่งตัว เฮ้ยโอ้โหอนุชิตไม่ผ่านครับเบอร์พี่เหมือนกัน
ตายห่า
ไปต้องหยุดต่อเลย
เราต้องเท่ๆก่อนครับกล้อง
วิ่งกันจะสุดแล้ว ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องถือเชือกแล้วผมว่าวิ่งกันสุด
แหมย้อนเลย โคตรย้อน ย้อนแสง
นะแสงมันย้อน
แมน
โอเค ไม่ง่ายหรอก มันจะยากตรงรองเท้าคุณไม่มีดอกนี่แหละ
ขอบคุณครับ พี่วุฒิเอาอีกรอบแล้วครับ มาแล้ว ไป ไป โอเค
มา
ช่วง
แค่อันเดียวก็ยากแล้ว
โอ้ยไม่ยาก
หมดเนาะ
เดี๋ยวก่อน ไปไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
เออ
โอ้ครูเจแข็งเลยเฮ้ยออกนอกลู่ เฮ้ยมีข้ามรางด้วย เอออย่าไป
ทางนี้ก็เปิดอีก เท้ากู ไหวไหมครับ จะได้ไปกินข้าวนะครับนี่ครับเรา slipper ของเรานะครับวันนี้เฮ้ยอยู่ด้วยกัน เราเจอ slipper นะครับเพราะว่าเราอยู่ท้ายแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไร
เราจะมาช่วยท้ายขบวน
ถ้าเกิด เออ